สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part ที่ หนึ่ง จากช่อง DOM Studio นะครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับก็ได้บุกเข้ามายังฐานทัพหมายเลขหนึ่งของเหล่า Skibidi Toilet ถึงฐานทัพชั้นในสุดได้สำเร็จแล้วนะณตอนนี้เนี่ยก็มี สอง ทีมด้วยกันนะครับทีมที่อยู่ด้านนอกนั้น คนที่มาถึงก่อนใครเพื่อนเลยเนี่ยก็คือพี่ไททันทีวีแมนนั่นเองนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็ออกมารับมือพี่ไททันทีวีแมนอยู่ณขณะนี้นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็คือทีมที่บุกเข้าไปช่วยเหลืออาเจดริวบูแมนนะครับจะเป็นทีมตัวละครตัวตึงต่างๆนะจากทุกเผ่าพันธุ์เลยนะครับซึ่งกลุ่มตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็สามารถฝ่าการป้องกันของเหล่า Skibidi Toilet เข้าไปยังห้องในสุดได้สำเร็จนะครับซึ่งก็เป็นห้องที่คุมขังอาเจดริวบูแมนไว้อยู่นั่นเองนะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยกลุ่มตัวละครที่เฝ้าห้องนี้อยู่เนี่ยก็คือเหล่า mutant super soldier นะครับซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมี super soldier สองตัวนะครับจะเป็น super soldier หมายเลขหกและ super soldier เจ้าบิลลี่นะครับส่วน super soldier อีกสองตัวนั้นเขาตรึงกำลังอยู่ทางข้างนอกฐานทัพนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขามีแผนการจะทำอะไรนะครับซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน อี พี ก่อนหน้านี้นะและใช่เลยครับในวันนี้ผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ล่าสุดนี้นะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมคนละหนึ่งไลค์นะครับให้กับคลิปคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด อี พี มานะครับเนื้อหาจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะซึ่งภาพเนี่ยจะตัดมาที่การต่อสู้ของกลุ่มพันธมิตรตัวตึงที่บุกไปช่วยอาเจดริวบูเมนนะครับเริ่มในฉากแรกเนี่ยเราจะได้เห็นกับพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนที่กำลังพุ่งตรงไปยังเจ้าบิลลี่นะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยทางด้านซ้ายนะครับก็มีเจ้า mutant สายพันธุ์ใหม่ที่ดูเหมือนกำลังจะต่อสู้กับสปิเกอร์วูแมนอยู่นั่นเองครับแล้วในฉากนี้เนี่ยพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนนะครับก็พุ่งตรงไปยังเจ้าบิลลี่นะจากนั้นก็กระโดดข้ามหัวนะครับพร้อมกับยิงมีดปักไปยังหัวของเจ้าบิลลี่หนึ่งเล่มนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ยิงมีดที่เหลือใส่เจ้าบิลลี่อีกทันทีแต่ว่าเจ้าบิลลี่ก็ใช้แขนปัดมีดเล่มนั้นไปได้นะแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็พลาดท่านะครับถูกเจ้าบิลลี่คว้าตัวเอาไว้ได้นะและพร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็ดึงมีดออกมาจากหัวของมันนะครับดูเหมือนว่ามีดของพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าบิลลี่ได้เลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าบิลลี่ก็ได้ด่าพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนไปนะครับว่าน่าสมเพชเหมือนไททันของแกเลยนะซึ่งจากคำพูดนะครับไอ้เจ้าบิลลี่อาจจะหมายถึงไททันสปิเกอร์แมนก็เป็นได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าบิลลี่จะทำการปาดแป้ดพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนนะครับแต่ว่าในวินาทีสุดท้ายนั่นเองเนี่ยพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็ได้ปล่อยคลื่นเสียงเข้าใส่ไอ้เจ้าบิลลี่นะและพร้อมกันนั้นเนี่ยพี่แกก็เปิดไอพ่นทั้งๆที่อยู่ในมือของเจ้าบิลลี่นะครับจนในที่สุดเนี่ยพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็สามารถหลุดออกมาจากมือของเจ้าบิลลี่ได้สำเร็จนะครับแต่ว่าในขณะที่พี่แกไม่ทันลุกขึ้นมานะก็ถูกไอ้เจ้าบิลลี่เตะเข้าใส่อีกแล้วนะครับกระเด็นแปะกำแพงไปเลยนะ แล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าบิลลี่ก็ถูกใครบางคนบินโฉบหน้าไปมานะครับซึ่งใครคนนั้นก็คือพี่คิริโตะของเรานั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับไม้ดูดซ่วมคู่นะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยพี่คิริโตะก็พลาดท่าเช่นกันนะถูกเจ้าบิลลี่ต่อยเข้าให้เต็มหมัดกระเด็นไปไกลเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าบิลลี่ก็เดินเข้ามาหาพี่คิริโตะนะพร้อมกับพูดออกมาว่าทีแรกเนี่ยฉันจะจัดการพี่ชายของแกแต่ว่าตอนนี้ฉันจัดการแกก่อนก็แล้วกันแล้วพอพูดจบปุ๊บเนี่ยก็ตูมนะครับไม่รู้ใครยิงระเบิดใส่หน้าพี่แกนะพอกล้องตัดไปอีกทีนึงเนี่ยไอ้เจ้า mutant สายพันธุ์ใหม่นะครับก็ได้ซัดหมัดใส่หน้าไอ้เจ้าบิลลี่เข้าให้นะแต่ถึงงั้นเนี่ยไอ้เจ้าบิลลี่มันก็ไม่ยอมเว้ยมันก็ได้ซัดหมัดสวนกลับนะครับพร้อมกับยิงปืนปิดฉากไอ้เจ้า mutant ตัวนั้นร่วงหล่นลงไปนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับหัวของน้องทีวีวูแมนที่บินอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้เจ้า mutant ตัวเมื่อกี้เนี่ยหันมาโจมตีไอ้เจ้าบิลลี่นะครับก็อาจจะเป็นการสะกดจิตจากน้องทีวีวูแมนก็เป็นได้นะซึ่งขณะนี้เนี่ยน้องทีวีวูแมนก็ทำหน้าตาช็อกๆนะครับแล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มนะแล้วพอน้องทีวีวูแมนยิ้มปุ๊บใช่ไหมไอ้เจ้าบิลลี่ก็ถูกแสงเลเซอร์ยิงเข้าให้ที่หน้าเต็มๆเลยนะครับซึ่งแสงเลเซอร์เนี่ยก็มาจากปืนของคาเมล่าวูแมนนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอได้โอกาสนะครับพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็ได้พุ่งเข้ามาพร้อมกับรัวมีดเสียบไปยังหัวของเจ้าบิลลี่นะแต่เนื่องจากว่าเจ้าบิลลี่เนี่ยตัวมันใหญ่เกินไปนะครับผิวมันหนานะไม่สามารถจัดการให้ตุยเย่ได้ด้วยดาบของพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่เจ้า mutant อีกตัวหนึ่งนะที่มันเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่กับตัวตึงทั้งหลายของฝ่ายพันธมิตรนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ได้รัวกระสุนปืนที่คล้ายๆกับลูกไฟออกมาเต็มไปหมดเลยนะและพร้อมกันนั้นเนี่ยทางด้าน Assassin Drillman และน้อง Clock Woman นะครับก็ได้พุ่งไปยังเจ้า mutant ตัวนั้นนะแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยก็ตูมนะครับน้อง Clock Woman โดนแรงระเบิดไปเต็มๆเลยนะเหลือแต่พี่ Assassin Drillman นะที่พี่แกเนี่ยได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับกระโดดและปล่อยมีดออกมาทั้งหกเล่มนะครับเข้าใส่หน้าของเจ้า mutant ตัวนั้นซึ่งก็โดนทั้งหกเล่มเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอพี่แกลุกขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ถูกเจ้า mutant Super Soldier หมายเลขหกเนี่ยจับตัวเอาไว้ได้เว้ยและพร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็ได้ใช้พลังอะไรบางอย่างนะครับซึ่งก็จะมีประกายไฟสีม่วงๆแดงๆพวยพุ่งออกมาเต็มไปหมดเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ Assassin Drillman ก็ถูก warp ไปยังที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งที่แห่งนั้นเนี่ยก็เหมือนสถานที่จากเมื่อตะกี้เลยนะแต่ว่าไม่มีตัวละครตัวไหนเหลืออยู่เลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยก็มีแสงสีม่วงๆเปล่งประกายออกมาจากรอบทิศทางนะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็ถูก warp ไปยังฐานทัพของเหล่า Drillman นะที่ณตอนนี้เนี่ยสภาพเละไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยจากหลังประตูนะครับเราจะได้เห็นกับอาเจดริลวูแมนที่ถูกแขนปริศนาจับตัวเอาไว้อยู่นะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ Assassin Drillman ก็ได้วิ่งตามอาเจดริลวูแมนไปเว้ยแต่ว่าฉากถัดไปเนี่ยพอพี่แกกระโดดเข้าประตูไปใช่ไหมเราก็จะได้เจอกับดริลแมนที่ถูกแขวนคออยู่ข้างหลังนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะทางข้างหน้าเนี่ยก็มีศพของดริลแมนเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยอาเจดริลวูแมนก็โผล่มาจากข้างหลังเว้ยพร้อมกับใช้มือผลักพี่ Assassin Drillman ตกไปข้างล่างนะครับแต่ว่าพอพี่แกตกมาถึงพื้นแล้วเนี่ยร่างของพี่แกก็ทะลุพื้นดินลงมานะครับและพร้อมกันนั้นก็มีปากของไททันดริลแมนเนี่ยลองงาบตัวของพี่แก อยู่เว้ยเพราะจากนั้นเนี่ยพอโดนงาบปุ๊บใช่ไหมพี่แอสซัสซินดริลแมนก็ถูก warp มายังห้องห้องหนึ่งนะครับซึ่งในห้องนั้นเนี่ยก็มีศพของเหล่าดริลแมนเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยนะและพร้อมกันนั้นเราก็จะได้เจอกับพี่อาร์เมอร์ดริลแมนนะครับที่พี่แกเนี่ยจริงๆก็ตายไปนานแล้วนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีรถเข็นแจกน้ำมันนะครับของพี่อาร์เมอร์ดริลแมนจาก อี พี ที่ยี่สิบสามเลยนะครับแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยในที่สุดนะครับดูเหมือนว่าพี่แอสซัสซินดริลแมนเขาจะคิดขึ้นได้นะว่าพี่แกเนี่ยกำลังติดอยู่ในฝันร้ายนะครับจากนั้นพี่แกก็ได้ทำการชักดาบออกมาจากฝักนะครับแล้วก็ได้ทำการปาดแป้ดพี่อาร์เมอร์ดริลแมนตุยเย่คาที่นะครับแล้วพอใช้ดาบปาดแป้ดหลุดออกมาจากภาพหลอนได้แล้วเนี่ยฉากข้างหน้านะครับเราก็จะได้เห็นกับน้องคล็อกบูแมนนะครับที่ณตอนนี้เหมือนจะพลาดท่าให้กับเจ้า mutant super soldier หมายเลขหกอยู่นะและพร้อมกันนั้นนะครับในฉากนี้เองเนี่ยหากคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะทางข้างหลังน้องคล็อกบูแมนนะครับมันมีอะไรบางอย่างที่เจาะทะลุพื้นดินขึ้นมาเว้ยซึ่งใช่แล้วครับอะไรบางอย่างที่ว่านั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอุปกรณ์เจาะดินของพี่แบ็กดริลแมนหรือว่าพี่ดาร์กดริลแมนนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปที่ความฝันของน้องคล็อกบูแมนนะครับที่ในฉากเนี่ยก็คือสุสานของคนตายนั่นเองและพร้อมกันนั้นป้ายหลุมศพที่อยู่หน้าน้องคล็อกบูแมนเนี่ยก็คือหลุมศพของท่านหัวหน้าคล็อกแมนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีคำว่า Chief ที่แปลว่าผู้นำเนี่ยเขียนเอาไว้อยู่นะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยจากคำว่า Chief ที่เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับก็เปลี่ยนข้อความเป็นตัวหนังสือสีแดงที่เขียนไว้ว่าเธอสามารถช่วยฉันได้นะอะไรประมาณนี้ครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็เป็นการขยี้ปมนะที่น้องคล็อกบูเมนไม่ได้อยู่ช่วยท่านหัวหน้านะครับทำให้ท่านหัวหน้าคล็อกแมนเนี่ยตุยเย่ลงไปนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับศพของท่านหัวหน้าคล็อกแมนก็เจาะพื้นดินขึ้นมาเว้ยมาในสภาพของซอมบี้คล็อกแมนนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มี mutant สองตัวที่มีป้ายหลุมศพนะครับกระโดดลงมาซ้ายขวานะพร้อมกันนั้นนะครับก็มีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าทำไมเธอไม่ช่วยฉันอะไรประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยในขณะที่น้องคล็อกบูเมนกำลังดิ้นรนอยู่นะครับก็ตูมมีตึกขนาดใหญ่เนี่ยทะลุพื้นดินขึ้นมาเว้ยซึ่งตึกอันนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนนั่นเองครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับคล็อกแมนคนอื่นๆนะครับที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะไม่รู้โผล่มาทำไมเหมือนกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตึกที่คาดว่าน่าจะเป็นฐานทัพของเหล่าคล็อกแมนก็ระเบิดตูมนะครับและพร้อมกันนั้นไอ้เจ้า super soldier หมายเลขหกก็ปรากฏตัวออกมานะครับแต่ก่อนที่เจ้าหมอนี่เนี่ยจะได้จัดการน้องคล็อกบูเมนใช่ไหมทันใดนั่นเองนะครับก็มีตะปูลอยมาจะเจาะหัวเจ้าหมอนี่ไว้แต่ว่ามันเนี่ยก็สามารถใช้นิ้วเพียงแค่สองนิ้วนะหยุดตะปูอันนั้นเอาไปได้เว้ยแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับตะปูอันนั้นก็แดงขึ้นพร้อมกับระเบิดตุ้มคามือของเจ้าหมายเลขหกกันเลยทีเดียวนะและจากการโจมตีนี้เองเนี่ยทำให้น้องคล็อกบูเมนหลุดออกมาจากฝันร้ายนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยในฉากสุดท้ายนะครับเราก็จะได้เจอกับพี่ดาร์กดิวแมนนะที่พี่แกเนี่ยน่าจะเป็นคนยิงตะปูดอกเมื่อกี้มานั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับอย่างที่ผมได้เคยวิเคราะห์เอาไว้เลยนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัวเย่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นศพกันไป นะแต่ก็ไม่คิดว่าพี่แกเนี่ยจะโผล่มาใน อี พี นี้นะครับเรียกได้ว่าหายไปยาวเลยทีเดียวนะทวนกันเล็กน้อยนะครับพี่แกเนี่ยโผล่มาครั้งแรกใช่ไหมใน อี พี ที่สิบนะครับซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยพี่แกโผล่มาก็ไม่ได้ทำอะไรนะโผล่มาโชว์เจาะดินนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกจะโผล่มาอีกครั้งหนึ่งก็ใน อี พี ที่ยี่สิบสองเลยนะครับซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยพี่แกนับว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากเลยนะเป็นคนหยุดหัวรบนิวเคลียร์ไม่ให้ไปทำลายฐานทัพของเหล่าคอกแมนได้สำเร็จนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็หายไปยาวเลยโผล่มาอีกทีหนึ่งก็ใน อี พี นี้นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่สามสิบเจ็ด part ที่หนึ่งก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี นี้นะดูเดือดเลือดพล่านเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งอย่างน้อยนะครับใน อี พี นี้เนี่ยเราก็ได้เห็นกับพลังพิเศษของเหล่า super soldier กันไปแล้วนะนั่นก็คือเจ้า super soldier หมายเลขหกนะครับที่มีพลังในการมอบฝันร้ายให้กับศัตรูของมันนะส่วนเจ้าบิลลี่หรือว่า super soldier หมายเลขสิบเนี่ยความสามารถของมันเหมือนจะมีมากกว่านี้นะครับเหมือนจะอั้นๆไว้อยู่นะไม่ปล่อยออกมาทั้งหมดนะครับแล้วนอกจากหัวข้อเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็แทบไม่ได้อะไรกันมาเลยนะใน อี พี นี้นะครับไม่ได้มีความคืบหน้าของเนื้อเรื่องเลยนะส่วน อี พี หน้านั้นเนี่ยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับและในวันนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ